โอเคสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มี ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับที่ลูกค้าเนี่ยมาทิ้งรถไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยทำการติดตั้งระบบเสียงด้วยนะครับ เป็นลำโพง อี เอส บี Series หนึ่งพัน แล้วก็ซับตู้ของ Alpine และที่สำคัญช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ฟิล์มของลูกค้าเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นฟิล์มเซรามิก Blueprint แปด เค เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับป้องกันแสง ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนำเข้าจากอเมริกานะครับ อ่านี่ครับสภาพ ฟิล์มเดิมก่อนนี่ฮะ ตัวนี้เป็น สี่สิบ มานะครับ แล้วฟิล์มเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยขับรถไปเนี่ยถ้าฟิล์มเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยปัญหาที่เจอคือร้อนแน่นอนนะครับผมแล้วก็ สายตาเราเริ่มเริ่มจะพร่ามัวแล้วแบบมันร้อนมากนะครับ เราทำการเปลี่ยนเป็น Blueprint เซรามิกนะครับทำให้เราขับขี่เนี่ยกลางวันก็สบายตากลางคืนเนี่ยเย็นตาแน่นอน เพราะว่าหนึ่ง คุณสมบัติก็คือนอกมืดในใสนั่นเองนะครับอ่าโอเคอ่านี่ครับ เนี่ย อันดับแรกเราไว้ทำการลอกฟิล์มก่อนนะครับในนี่คือเดิมๆเลยนะอ่า เราจะให้เห็นเลยว่าอ่า before after เป็นยังไงนะ โอเค อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีบริการล้างสีดูดฝุ่นด้วยนะครับโอเคครับ โอเคครับอ่ะนี่เลยนี่อันนี้ฟิล์มเก่านะนี่เราทำการลอกฟิล์มนี่อันนี้ฟิล์มเก่านะครับอ่า ช่างก็มีทำการ protect ด้วยนะครับเนี่ยเรื่องคอนโซลคอนโซลนะครับ อ่าอันดับแรกเลยเนี่ยรถคันนี้ อ่าตั้งแต่ออกตั้งแต่ป้ายแดงนะครับฟิล์มที่ติดรถมาเนี่ยค่อนข้างหลายปีแล้วรถคันนี้เป็นปีหนึ่งสองนะครับทีนี้อันดับแรกเลยเราก็ต้องทำการเนี่ยฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็ขัด คราบกาวออกก่อนนะเนี่ยเนี่ยกาวนะครับ คือพูดง่ายๆว่าก็เหมือนกับทำความสะอาดชิ้นงานให้สะอาดก่อนนะครับติดฟิล์มลงไปได้นะครับนี่ฮะอันนี้ติดเป็นฟิล์มรอบคันเลยนะครับของ Blueprint เซรามิกนะครับนำเข้าจากอเมริกานะครับ ตัวนี้มันก็เหมือนกัน อันนี้เนี่ยลูกค้าเป็นห่วงในเรื่องของขดลวดไล่ฝ้านะครับ เราก็จะพยายามจะไม่ให้ขดลวดไล่ฝ้าเนี่ยขาดนะครับ ก็จะพยายามทำให้ให้ดีที่สุดนะครับคันนี้ติดเป็นบานหน้า สี่สิบ ที่เหลือ หกสิบ นะครับ แปด เค เก้าสิบ บวกบวกนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ร้าน Specialist Car Audio นะครับ เรามีติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ จอ Android นะครับ กล้องรอบคัน แล้วก็รวมถึงฟิล์มรถยนต์ แล้วก็ฟิล์มอาคารด้วยนะครับ นี่ห้องติดฟิล์มนะครับ เนี่ยมาจากฝุ่นแน่นอนนะครับ ติดถนนเลยครับ ก็จะอยู่ที่ สาม ปากซอย สามสิบสี่ แล้วก็ระหว่าง ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์หกสาม สี่เก้าแปด หกหนึ่งหกแปด นะครับ ก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ
This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끄는 Baby, don't say no.